ศรัทธาจากญาติโยม มาร่วมด้วยช่วยกัน สร้างสวนธรรม สร้างศาลาปฏิบัติธรรม นี่แหละครับมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ ฝ่ายทำ เหล็ก ผูกเหล็ก เตรียมที่จะเทคาน หนุ่มตี้ของเรา ตีรถมาจากสกลนครเมื่อคืนนี้ถึงตีหนึ่ง ก็ได้นอน พอได้เอาแรงคืนมา แต่ทีนี้ก็จะพร้อมที่จะลุยงานกับทีมของผู้ใหญ่เจี๊ยบ ไปทำบุญกันเสร็จแล้วก็ คนละไม้คนละมือจับ
เอาไปบ้านไหม เดี๋ยวพากันเอาไปยามาพากันถอยได้บ้านเขาจะตรวจแต่บ้านอายุ16 ปีขึ้นไป อยากให้มันตรวจตั้งแต่12ให้ได้อย่างนี้ ระมัดระวัง อย่าให้ไปเจอพออยู่สำนักงานเด้อตรวจ
ผมเคยลงผิดแต่ใบกระท่อมนะครับ เลิกแล้วครับ
วันนี้เป็นวันพระนะ ที่ ญาติโยมก็ไปทำบุญกันที่วัดโพชัย พระอาจารย์สุเทพ พระพิชิตและก็พระอำนวยโชค ก็ ไปสวดมนต์ แล้วก็ร่วม อยู่ในพิธีที่สำคัญในวันพระ ญาติโยมก็มาร่วมทำบุญอนุโมทนาบุญ ทั้งนำอาหารข้าวหวาน และก็รวมทั้งปัจจัย มาร่วมกันถวาย เพื่อสร้างสวนธรรม ซึ่งปัจจัยที่เราได้รับมาจากญาติโยมทั้งโยมแม่สัง โยมคำพา โยมลำรองและก็ญาติโยมที่ใน หมู่บ้านท่าสารา และก็ผู้ใหญ่สมภาร ศรีบุรินทร์ แล้วก็ โยม หลายๆท่าน ที่มาทำบุญโยมชำนาญ แล้วก็โยมวาดโยมตุ๊กโยมลิน โยมสวัสดก็ไปทำบุญ เมื่อคืนก็เดินทางกันมาถึงก็ ตีหนึ่ง ก็ ตรงมาที่สวนธรรมเพื่อจะเตรียม เทปูน แต่ว่าก่อนที่จะได้เทปูนก็ไปทำบุญกันตอนเช้าก่อน เสร็จจาก ทำบุญ พระฉันข้าวโยม ทานอาหารกันเรียบร้อย ก็มาที่ สวนธรรมนี้ ญาติโยมร่วมทำบุญมา ก็ได้เงินมาหลายพันอยู่นะ อนุโมทนาบุญกับโยมแม่ออกทั้งหลายทั้งโยมสังโยม ลำลองโยม คำพาแล้วก็ ญาติโยมทุกท่านแหละ ตั้งอกตั้งใจทำบุญ เราจะได้นำปัจจัย มา จ่ายค่าเหล็ก เส้น แล้วก็ปูนแล้วก็อิฐ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มาส่ง หลายรายการ 6,180 6,180 นี่เป็นราคาของนะ ไม่ได้บอกหวยนะ <laughs> เดี๋ยว ตอนนี้มีคนถูกหวยเยอะเขาบอกว่าตั้งแต่ พระมาบิณฑบาตถูกหวยกันหลายหลายเจ้า บางคนก็ถูกหลายหมื่นเนาะ ไม่รู้เอาเลขอะไรไปตีกันแต่ก็ อาจจะบางคนก็ฝัน แล้วก็ไปได้เลขไปตีออกมาแล้วถูกซะด้วย ก็โชคดีก็ถือว่า ญาติโยมเป็นคนมีบุญเองเนาะ พระอาจจะเป็นองค์ประกอบเล็กๆในการที่มาทำให้ญาติโยมมีความปลื้มปิติทางใจ แต่ก็ อนุโมทนาไปทุกส่วนแหละที่ญาติโยมได้รับความสุข ก็ใครที่ ชมไลฟ์อยู่ อยากจะทำบุญเพิ่มเติมก็โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ได้ บัญชีพร้อมเพย์ก็ 0818734088 เดี๋ยวจะเขียนไว้บนคลิปอีกทีหนึ่งนะ บัญชีพร้อมเพย์ 0818734088 เมื่อวานนี้ก็มีโอนมา บางท่านก็โอนมา20 50 100 200อะไรแล้วแต่ ทุกบาททุกสตางค์นั้นก็ถือว่า ได้ช่วยกันสร้างสวนธรรมเพราะว่าสวนธรรมไม่ใช่เป็นสวนของผู้ใดผู้หนึ่งเป็นสวนของทุกผู้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์พระเจ้าที่จะมาจำวัด หรือว่าญาติโยมที่จะมาปฏิบัติธรรม ดังเช่นที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ ก็จะเห็นว่าญาติโยมก็ไม่ได้ ย่อท้อนี่โยมชำนาญก็เสร็จจากงานบุญก็มาเลย นะ มาทันที นี่ เดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายให้เห็นบรรยากาศ เนาะ ไฟ ออฟก็จัดการไป บรรยากาศ อยู่กับธรรมชาติ วิวงดงาม รายงานตัวหน่อยที่โยมที่มา ช่วยกันเนี่ยชื่ออะไรบ้างอ่ะ โยมคนนี้ชื่ออะไรแล้ว หนุ่มรายงานตัวหน่อย โยมบินโยมมน ฮะ ขอน้ำฝน ขอน้ำฝน แล้วก็โยมชำนาญนะ ผู้ใหญ่เจี๊ยบแล้วหนุ่มน้อยเนี่ย
ครับชื่อแร่ครับ
ชื่อแร่ โยมมนโยมค้อน้ำฝนนะ วินโอเคอันนั้นโยมสวัสดนะ ผู้จัดการใหญ่คุมงานดูแล ควบคู่ไปกับโยมผู้ใหญ่โยมผู้ใหญ่เจี๊ยบ หรือผู้ใหญ่สมภารศรีบุรินทร์ ผู้ใหญ่ ดูแลลูกบ้านด้วยใจเมตตา ทำให้ ญาติโยม ทำบุญกัน ปุ๊บ
มีครับ ครับตรงกลางนี่แหละแถวนี้อะไรเนี่ย
นี่โยมมนิดก็เมื่อไรจะมาเที่ยว
เหยียบ ไอ้เล็ก
ที่สวนธรรมอีกเนาะ
ครับ ครับ
เวลาว่างๆก็ไปตีกอล์ฟออกกำลังกาย น่าชื่นใจ
ครับมี ว่าอยู่แล้วสูงนั่นแหละ
พระ แขกเรียกว่าแต้มระดับ50ขึ้นเดี๋ยวโอ้โห นับแต้ม คนไปตีด้วยมีความสุขเลยเพราะได้กินตังตลอด
อ๋อ หลวงพ่อเหรอ
เอ๊ะช่างสวัสดิ์ ไอ้ตัวนี้
มันจะกิน ก็ กินเรื่อยๆนิดเดียว ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นิดเดียวก็ตู้เล็ก นิดเดียวไม่มาก เล่นทั้งวันก็ไม่เกิน200
อ๋อ <laughs> อันนี้ก็เป็น พวกกาแฟเย็น ชานมอะไรบอกได้ทำได้ทำเลย บาริสต้าเรามาจาก เมืองสกลนะบาริสต้าใหญ่ ทำได้ทุกอย่างถ้ามีเครื่องมือ แต่สำคัญว่าอุปกรณ์เรา ไม่ได้เยอะเพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้า โยมแสวงเพิ่งจะมาต่อสายไฟให้
อาจารย์ไปขอบ้านเลขที่ ไม่ได้ขอไฟฟ้าด้วยบอก
ยังเพราะว่า ยังเพิ่งเริ่มต้นไง
มันต้องไปขอขยายเขต
ยังไม่ได้ไปถูก
คนบ่มี หม้อแปลงอยู่แถวนี้แล้วบ่มีหม้อ้
โอ มีหม้อแปลงเนี้ยที่
ครับมันบ่
ว่าผมว่ามีแล้ว
มีแรงกำพันนะ
โอ้เขาไม่มีแรงต่ำไม่ได้หรอกงั้นน่ะ
ครับ
เป็นแสนเนี่ย
นี่แหละ
เอาไว้ก่อน
ถ้า เราทำเรื่องขอจากอบตแล้วก็นาน
ก็ดูอย่างสำนักงานนะครับ ตอนเราลงตอนนั้นน่ะหมดไปเท่าไหร่
เป็นแสน
2-3 แสนนะ
รอให้ญาติโยมถูกรางวัลที่หนึ่งสัก10 ใบ
ครับ
คนเลี้ยงยากที่ไหนถึง
แล้วก็มาถวาย
งั้นเราดูจากหม้อของแกนี่แหละ
ผมชอบขอคนเลี้ยง
ครับ
ตอนนี้ก็ทำแบบนั้น
เขาให้อะไรมาไม่ฉันก็เฉยไม่เป็นไร
ต้องมีเสาไฟเรียบมาตรงนี้
คนเลี้ยงง่าย
นั่นแหละครับแล้วก็
ต้องไปต่ำมาก่อน
บัดนี้ ถ้ามันสิมดไปกลับเป็น
ถ้าให้แล้วไม่ฉันไม่ใช่เลี้ยงยาก
ทิศม้วนบ่ได้มาหากลับหาไปถ้าเป็นสายดำครับ
ต้องตามพอบ่
ไปก็เป็นคนละ
พอครับพอมันอยากลึกโทษคุณละ
เท่าไหร่ก็ดีแต่เขาเปลี่ยนปูนเลย
แข็งแรงเจ้าเสียแรง เดี๋ยวแข็งแรงเนี่ยเสีย
อืม
หน่อย
โอ้นี่คือเทมันเทเผื่อเยอะเลยนะ
ตัวไหนครับ
ไม่ที่ว่า
ครับเพราะเผื่อไว้นั่นแหละครับกลัวไม่พอ
แต่มันก็ดีตรงที่ว่ามันก็ไปโปะตรงที่มัน
ใช่ครับ
อันนี้
ที่จริงมันยังยุบอีกเยอะแต่มันไม่น้ำไม่ถึงมันเกิดอยู่ ตรงนี้มันจะไม่ยุบเลยยุบเฉพาะตรงนี้
พระตุงเนี่ยมาเจาะน้ำมาเจาะรู แล้วก็เอาน้ำยัดเข้าไปนะ
คือว่า
แล้วก็มันก็ยุบตรงนู้นก็ยุบไปเยอะ
อันนี้ก็มีมาได้
แล้วก็เขาก็ไปเหยียบจนกระทั่ง มันยุบลงไปที่เห็นน่ะ
ค้างคืน
ก็ถือว่า
ที่
สองสาม
ผมว่าที่ผมทำนะตามที่ผมเคยทำนะ
มันค้างคืนนี่มันเสียนะทีนี้
หม้อเข้าตรงนั้นเนี่ย
เสียไปเราปรับ
ก็เหยียบแล้วก็ ตัดได้แล้วก็เทเลย
อ๋อ
ผมไปเจออีกที่หนึ่ง
ไม่เป็นไรถ้ามัน
เนี่ยทำแบบนี้เลย
ถ้าเราไม่กินก็เอาใส่ไปได้
เอาน้ำ ไปตอนเช้าโอ้ยน้ำเต็มเลย
แต่พอคำหนึ่ง
มันจะเฮ็ดหยังมัน
ทีนี้ผมเท
ซ่อนไป
เรา
หัวบ่ยังครับ
มันยุบ
อืม
กระเบื้องยุบลงหมด
อาจารย์มันไปแจกของ
มีส่วนรวมจักหน่อยแน่
เอาเลยตา
พอดีเราไม่อยู่ห้าเอาน้ำส
โอ้
ว่าจะแบกจกมาย่านผู้ใหญ่ว่า
ลมไปสลมไว้แต่ที่นู่น
ถ้าตาเป็นลมเนี่ย
มันซอฟถ้านั่นคือถนนนั่นแหละ
จะมาว่าพวก
เห็นสังเกตว่า
แอน
เราไม่ห้ามนะบอกว่าตาอยากจะทำบุญ
ถนนเขาที่หด พอมันไอ้แค่
ธรรมะธรรมะพ่อ
ด้วย
พอสะอาดแล้วเขาก็บดอัดไป
โอ้ยนี่ก็ไปมาคักมาแน่ที่
ตาบอกเดี๋ยวดูถูกคนแก่เดี๋ยวฮะ
แต่ว่า
หนุ่มๆเนี่ย
หัวยากไปจะกี่ลม
ถ้าเป็นแบบนี้เขาต้องได้พุดขึ้นมาตากเลย
อย่าว่าดูถูก
จะบอ
ถ้าเป็น
พระ
กว่า
ถนนนะ
อาจารย์
พักสูบยาแล้วแต่
เขาต้องได้พุดขึ้นมาตากให้มันแห้งแล้วมันบดอัดลง
ตายังไม่หยุดเนี่ย
เดี๋ยวก็
ไปเลย
พระอาจารย์
ว่า
อย่าว่าดูถูกอย่าดูผิดพูดคนแก่นะ
แห้งก็ไปดีกว่าว่าก็ต้องเอาน้ำใส่เดี๋ยวเราก็ไปหน้าเขาดีแล้วเขาก็ระวังเสียง
ก็ระวัง หาง
อะไรวะ
ด้วยนะ
นั่นแหละเจอแล้วนะ
เดี๋ยวไปโดนตาเขานะ
นั่นแหละตัวนั้นแหละตัว
เอาไปพุดที่หัวเสาพอดีคือแม่นเด้อ
เหล็กแล้วเนี่ย เสาเดินนี่
เป็นบ่ตาเป็นเด็กหัวเศร้าบ่นะ
แมนถูกต้องเมื่อเพื่อนพ่อตายเป็นคนปักหลักไข่รถ
บ่ให้เหยียบ
บ่อยรถ
ถ้าไปไหนเหยียบอยู่เนาะ
ยังลืมน่ะ
กาแฟมาแล้วจ้า
มาเลยมาเลยเนี่ยคนสวย คนสวยเมืองสกลเนี่ยมาชงกาแฟให้โดยเฉพาะเลย
นี่กาแฟเจ๊ที่เป็น
ไปตีรับส่งไป โอวัลตินหนึ่งกาแฟห้า
กาแฟใครจะกินกาแฟก็มาเอาเลย
โอวัลตินของน้องผู้หญิงโอวัลตินของน้องผู้หญิง
กาแฟก็
อันนี้ของญาติโยมก่อน
เอากาแฟไหม
กินก่อนกินก่อน
ขอเพิ่มอีกหนึ่ง
เพิ่มพลังก่อนเพิ่มพลังก่อนเอา กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ผู้เฒ่าก็เฮ็ดตามผู้เฒ่าอีละบ่ให้เป็นลมหรอก
ไม่มีส่วนร่วมก็ถือว่าพักลา
โอ้ยสั่งปุ๊บเดี๋ยวปั๊บเลย
ตี อีกแก้วไหม อีกแก้วไหม
ไม่เอาพอแล้ว
โอ้เขากำลังปรับดินอยู่ด้วยน้อย
สบายคุ้มอย่างมือเดียวนี้
บ่ เอาเนี่ยเดี๋ยวให้เขาปรับวางให้ดีก็ไม่ค่อยเอาซ่องเหี้ยวอะไรตั้งยังไง
ขึ้นมาที่วัด
เอาซ่องใบเอา
เชียงคนแล้วคุณจบแล้ว
เขาปรับแล้วก็
ไปซื้อเนี่ย
อวดซื้อบ่ได้แบ่งด้วย
วางใบนี้
อวดซื้อแบ่งพร้อม
ละเอียด
นึกว่าทั้งอวดทั้งแบ่ง
ที่วัด
พิจารณาว่าเป็นหยัง
จะทำโซ่มันเนาะมันน่านี่
เดี๋ยวถ้าเกิดโยมคำพาบวชด้วย เดี๋ยวโยมตะแหวงบวชด้วย
โอ้ย
โอ้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้เดี๋ยวโยมผู้ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวเอาสักภาษาด้วยเนาะ
ผมไม่มีหรอก
ก็ไม่แน่
จะบวชนี้สังขารผมแล้ว
บวชเอาบุญ
ขนมปัง
นี่ญาติโยม
ให้ผู้ใหญ่ด้วย
ให้เอาเลยเอาไปให้หนู
นั่นนี่หอดขนม ขนมบัวยิบเพีย เอาไปให้ลูกหลานคนเขากินหลายนะ
ปกติ
เหมือนคนตาบอด
อ๋อแม่นอยู่ตาครับ
ตาเขาบอกว่าขอให้มีส่วนร่วม
ลูกหลานนี่ใหญ่ไปนะตาบ่ใหญ่แล้ว
มีเขาได้กินเท่านั้น
ว่าล่าอยู่สูงมันกินดอกมันที่แตกแต่ของแต่ก่อนคือเขาอ่ะ
นั่งรถตู้ไงหน้าหน้า
ผู้ใหญ่ก็งานหลายดิ ก็เห็นว่าไม่ค่อยได้หยุดเลย
ลาดหลวง ปูนก็ เข้าสวนอีก
เข้าสวน ไปกรีดยาง
ย้ายผมหยุดฉีดแล้วให้ลูกฉีดแล้วแต่ต้องได้ไปทำหน้าที่ เวลาฝนมาต้องไปวิ่งหยอดขวดช่วยเขา
อ๋อ
ถ้างั้นมันเอาไม่ทัน
หยอดกรดนี่เพื่อเร่งให้มันแข็งตัวได้เร็วขึ้น ถ้าไม่หยอดนี่เดี๋ยวน้ำเสียใช่ไหม
ถ้าไม่หยอดนี่แล้วฝนลงมาก็กรดเลยละลายไปกับน้ำหมด
อ๋อ
ได้เลย
ก็เลยไปหยอดกรดเพื่อเร่งให้มันปรับตัว
กล่าวว่ามันออก พอฉีดแล้วมันออกหมดแล้วก็ไปหยอดได้เลย
อ๋อ
เหล็กนี่จะเปลี่ยนแหละช่างเนี่ย ก็ที่เส้นแหละครับแล้ว
อันนี้ก็หัก
โค้งหากันครับ
หลบมาทางนี้ใช่ไหมตี้ อ๋อ
นี่เลย
ให้เป่าหน่อยเหรอหักมาเลย
แอมน้ำเดี๋ยวเหลือเพิ่งเดินมา ดินไม่สบายแล้ว
คืองานไปมันต้องตอนนี้มันต้องก่อแล้วบอกว่ามันต้องทำการดินแล้วแนวการดินไว้ด้านล่างนี่
ครับ
แนวการดินแล้วก็ทำเป็นบันไดลงไป
ดังไส้เขาปัดเสียง
ทางในช่วงบ่าย ทาง ช่วงบ่ายนะเขาแกไว้แล้ว ช่วงบ่ายแกเข้ามาอยู่ เขาดูน้อยเนาะ แล้วก็เสียนี่แล้วก็เป็น ช่วงบ่ายเนาะโอ้ช่วงเที่ยงนี้ผมไม่ได้เข้าประชุมกับนายอยู่ โยปโต
อืม
กับนายนี่เนาะโอ้ เมื่อวานนี้ก็ออกกรรมการระดับตำบลหนก กำนันนายกเมื่อวานนี้ นายกอบจแกจะเข้ามา ในเดือนนี้มีแต่งานล้วนๆเลยเนี่ยตั้งแต่วันที่ 18เป็นต้นไป
อืม
8 9 20จนถึงสิ้นเดือน เป็นงานอำเภอ
ตาใส่เด้อนี่
กิจกรรมด้วย ปลูกป่าที่สำนักสงฆ์พระอาจารย์ดอน
เออ
พระอาจารย์ดอนอยู่ที่สันตม วัดป่าสันตมแกไปฮะไปสร้าง สำนักสงฆ์อยู่ที่ ปูนเนี่ยตรงบ้านผมนี่แหละ
อ๋อ
เป็นโซนของราชเขา ท่านก็ใช้งบของเพื่อนเลยแหละซื้อที่ตัวนั้น800,000 กว่า
กี่ไร่อะครับ
70 ไร่
โอ้
800,000 กว่า
ก็ไม่แพงนะ
มันมีใบ
อ๋อ
เป็นที่คล้าย
ดูแลกัน ดูแลกันไปผ่านคนนั้นคนนี้
ๆป่าสงวนแห่งชาติ
อ๋ออืม
จะทำที่สำนักสงฆ์ทีนี้ก็ นายอำเภอนายอำเภอก็อยู่ที่นั่นกันได้หมดนะ
อืม
เพราะมันกำลังบูมอะโซนนั้นมันเป็นจุดท่องเที่ยวด้วย
อ๋อ
เป็น ร้านกาแฟแฟนฉันบ้าง ส่องดาวอะไรอยู่ตรงนั้นหมด
อืม
แต่ระดับ นายอยู่ตรงนั้นหมด
อืม
ทั้งรองผู้ว่าทั้ง
อืม
อำเภอฮกสอยู่ตรงนั้นหมด ไว้คนละ3 ไร่